ในบทนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับฟีเจอร์ใหม่ใน SketchUp สองพันยี่สิบสี่ ฟีเจอร์นี้ก็คือ Ambient Occlusion Ambient Occlusion คืออะไร Ambient Occlusion จะเป็นเส้นเงาที่อยู่ที่มุม แบบนี้เวลาเราดูที่มุมของวัตถุเนี่ยเราจะพบว่ามีส่วนที่เป็นเงาเกิดขึ้นทำให้ภาพดูแล้วมีมิติมากขึ้น มีความลึกนั่นเอง ซึ่งเทียบกับภาพซีนที่สองนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้เราจะพบว่าภาพไม่มีเงา ไม่มีเงาที่มุมนะก็จะเป็นภาพที่แบนๆขาดมิติไป ดังนั้นเราต้องเปิดใช้ Ambient Occlusion เช่นตัวนี้อ่าก็จะมีมากขึ้น มีเงาสีดำขึ้นมาออกจากมุม มีมิติมากขึ้นนั่นเอง ถ้าจะดูจากภาพที่เป็น monochrome หรือว่าไม่ใส่สีเราก็ไปที่ซีนสี่อย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ Ambient Occlusion นะฮะ อันนี้จะใส่เห็นไหมครับ จะเห็นความแตกต่างความสวยงามนะครับ มิติที่มีความลึกขึ้นมาได้นะ อันนี้เราก็สามารถทำได้ เช่นเดียวกันกับงานด้านอื่นๆ อย่างเช่นงานพวกนี้นะฮะถ้าเราใส่เงาเข้าไปที่มุมก็จะทำให้ภาพดูแล้วมีมิติมากขึ้นนั่นเอง คราวนี้เราจะเปิดจากที่ใด เราจะเปิดจากตรงไหนนะฮะ เปิดได้ สอง ที่ อย่างเช่นซีนที่หนึ่งนะฮะ อันนี้ อันนี้เปิดอยู่นะครับ เปิดอยู่ ถ้าหากว่าเราต้องการจะปิด เราไปตรงนี้นะครับ ไปที่เมนู View เลื่อนไปที่ Face Style นะฮะ แล้วคลิกไปที่ Ambient Occlusion โปรแกรมก็จะไม่แสดงเงาที่มุมให้เรานะฮะ Ambient Occlusion และถ้าหากว่าเราต้องการจะเปิดนะฮะ ก็ไปที่ View Face Style Ambient Occlusion ก็จะกลับมาใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็ทำได้ในระดับหนึ่ง อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนและเปิดได้ เดี๋ยวเรามาดูภาพนี้บ้าง อ่า ภาพนี้นะครับ เราจะใช้ในส่วนของสไตล์นะ ในส่วนของสไตล์นี่ครับ แล้วดูตรงรายการที่สองนะฮะ ก็คือในส่วนของ Face Style Setting ตัวนี้นะครับ ที่ Face Style เนี่ยจะมีรายการอยู่รายการหนึ่งทางด้านล่างก็คือ Ambient Occlusion นั่นเอง เราสามารถปิดที่นี่ได้เลย หรือเปิดที่นี่ได้เลย นอกจากว่าเราจะปรับการปิดเปิดได้แล้วนะครับ เรายังสามารถปรับค่าต่างๆของ Ambient Occlusion ได้อีกด้วย อย่างเช่นค่าแรกจะเป็นค่า distance นะฮะ เราสามารถคลิกที่นี่เลื่อนเข้าไปนะระยะห่างของเงาจากขอบออกมาก็จะน้อยลง ถ้าหากว่าเราต้องการเลื่อนไปมากขึ้นแบบนี้นะฮะ ระยะห่างของเงาออกมาจะมากขึ้น ตรงนี้จะเห็นชัดขึ้น ส่วน intensity นะครับ อันนี้คือความเข้ม ความเข้มของเงา เราต้องการระดับไหน ถ้าเลื่อนมาซ้าย ความเข้มก็จะน้อย เลื่อนไปด้านขวา ความเข้มก็จะเยอะนี่ครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเข้มเลยนะฮะ อันนี้เราก็ต้องปรับให้เหมาะสม อย่างเช่น ประมาณนี้นะฮะ ไม่ให้มีเข้มจนเกินไป หรือว่าออกมาเยอะจนเกินไปนะครับ ก็ปรับได้ตามต้องการให้ดูแล้วมีมิติของชิ้นงานมากขึ้นนั่นเองนะฮะ เราก็จะสามารถเลือกปรับได้เลยนะฮะ ในส่วนของ Ambient Occlusion ถ้าเราไม่ปรับเราก็ปิดตรงนี้ไป เงามันก็จะไม่เกิดขึ้น เป็นชิ้นงานออกมาธรรมดาได้ และไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นชิ้นนี้ถ้าเป็นภายในเนี่ยเราก็จะเห็นชัดขึ้นมาด้วยนะครับว่าถ้าเราเปิดใช้ Ambient Occlusion อันนี้อันนี้ลองปิดดู ถ้าเราเปิด เห็นไหมครับ จะเริ่มมีมิติมากขึ้นนะ Ambient Occlusion อันนี้ก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับ ปรับ distance ระยะห่างหรือว่าใกล้ออกมา คือเงาในห่างจากขอบเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ distance เนี่ยห่างไปเท่าไหร่ อันนี้ห่างมากห่างน้อยก็ปรับไป ส่วน intensity ก็คือความเข้มนะฮะ ความเข้มของเงาที่ปรากฏขึ้นนะครับ เราก็สามารถลดได้จริงๆแล้ว เราก็เลื่อนลงมาได้นะเพื่อให้ความเหมาะสม อันนี้ก็จะทำให้งานเราดูมีความนุ่มนวล มีความชัดเจนมากขึ้นนะเพื่อที่จะสามารถทำงานได้ ในซีนอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นรูปทรงนี้ ถ้าเราปิดนะฮะ เราปิด ambient occlusion นี่ครับ จะเป็นแบนๆอย่างนี้เลยนะฮะ จะไม่มีเงา มีมิติสวยๆนะครับ เราก็แค่เปิด ambient occlusion ก็จะมาที่นี่นะ แล้วก็ถ้าเป็นบ้านมี detail เยอะๆ มีรายละเอียดมากๆเนี่ย เราก็จะเห็นความสวยงาม มีรายละเอียด มีพื้นที่ใต้เงานะครับ ใต้ขอบเงาแบบนี้ก็เอามาใช้ได้เลย แล้วเมื่อเราใส่แบบเต็มรูปแบบ เต็มรูปแบบของตัวบ้านไปเนี่ย ก็จะเห็นเป็นเส้นนะครับขึ้นมาแบบนี้ได้เลยตามต้องการ และนี่ก็คือวิธีการใช้ Ambient Occlusion ที่จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ใน SketchUp นะที่สามารถทำให้ภาพมีความสวยงามมากขึ้น ซึ่งปกติแล้ว Ambient Occlusion ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในโปรแกรม Render เช่นพวก V-Ray อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะมีค่าตรงนี้ให้ตั้งด้วยนะเพื่อให้เงาของมุมเนี่ยมันมีความชัดนะครับ แล้วก็มีความนุ่มสวยงามนะเพราะนั้นก็สามารถลองใช้ดูได้นะครับสำหรับ Ambient Occlusion นะในฟีเจอร์นี้สำหรับเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ นะครับ